ลงวันที่ 17 สิงหา 2565
นี่ครับพี่
ไม่เป็นไรครับผมไม่ไว้ใจว่าผมโดนมาแล้ว
เหตุเนี่ยที่คือเขาหลบหนีการปล่อยตัวชั่วคราวเพราะงั้นต้องให้จับตัวเขาเนี่ยไปส่งที่ศาลอาญามีนบุรีใคร
ไอ้คนพูดอย่างนี้แหละดี คุณรู้ใช่ไหมว่าเขาประกันตัวออกมา แล้วศาลเนี่ยนัด ให้ไปตามกำหนดนัดแล้วไม่ไป
ศาลนัดเขาแล้วเขาไม่ไป แค่นั้นเนี่ย
แล้วเคยได้ติดกำไลเอ็มไหม ที่ขา
เคยได้ติด
แล้วเอาไปไหนกำไลเอ็ม
ตัดออกใช่ไหม
เคยใช่เคยได้ติด
แล้วเมื่อกี้ถามแล้วไม่ตอบอ่ะเพราะว่าเรา
คุยกันตรงๆ
มันอยู่นู่นอยู่แค่เอา
บอกไม่ตัด
ไม่เป็นไร
เงินเนี่ย
ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยไม่เป็นไร
จบละ
แสดงว่าเราไม่เคยถูกจับมาก่อนปะ
เดี๋ยว
ฮะ
เอาของเอา
เอากุญแจรถไปเอาอ่านหมายนี่เลยพี่
อ่านเลยก็ได้พี่
เอกสารบัตรประชาชน
ไปก่อน
ไอ้
นะทำไมยัง
พิพาก
ถ้า
ตอนแรกจะพิพาก
ไม่มีก็ไม่เป็นไร
โทรหาพิพากเลย
พี่ภาคอยู่ที่ไหนอยู่สน.มีนบุรีเหรอ
พิพากใช่ครับ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นอยู่แล้ว
พี่ต้องใส่อะไรมั้ง
ไม่ได้ครับ
เอาโทรศัพท์ไป
บอกให้ไป
คุณโกหกผมเมื่อกี้ผมถามว่าตัดไหม
ที่สน. มีนนะ ไปที่สน.มีนถ้าติดต่ออะไรก็
ไป
ไม่เป็นไงนี่เบอร์พิ
นู่นไป
เดี๋ยวอ่านหมายก่อนอ่าน
พากอยู่นี่
เดี๋ยว
พี่ผม
นี่
โทรศัพท์เดี๋ยว
ต้องโทรศัพท์ไป
โทรศัพท์เอาไป
เอาไปด้วยเอาไป
โอเค
อ่านแล้วอ่านนี่ก่อนอ่านหน้าบ้านเลยครับแต่ไม่อ่านเลย
โอเค ถ่ายยัง
ถ่ายเลย
อันนี้เป็นหมายจับของศาลอาญามีนบุรีนะฟังก่อน
ฟังก่อน
ศาลอาญามีนบุรีที่ 596/2565 ลง